ตอนกระต่ายพีพีโดนแดดเผาแสงแดดแรงมากเลยระวังอย่าให้โดนแดดเผานะโด้วันน้าครับผมเตรียมพร้อมแล้วเคีมกันแดดเยอะมากเลย เนาะไม่นะ๋อ้ชค่ะฉันมาแล้วใค่ะใค่ะัโลูกรรกอย่าลืมทาครีมกันแดดนะโอเค มันนเหียวกระตายพีพีจะต้องทานะไม่งั้นจะโดนแดดเผาใช่แล้วเราก็ทาฉันไม่กลัวแดดหรอกไปเล่นกันกระตายพีพีเดี๋ยว โอ้แขนฉันเจ็บนิดหน่อยพี่พี่เล่นกันเล่นกันมาแล้ว๊เจ็บจังรู้สึกเหมือนผิวหนังไหม วันนี้ร้อนไปหรือเปล่าฮะไม่ไปพี่พี่ธอมีอะไรหรอออเอเกิดขึ้นได้ไงเนี่ยทำไมพวกนายไม่เป็นไรเพราะพวกเราทาครีมกันแดดไงอแล้วทำไมพวกนายไม่เป็นไรพวกเราเป็นคนย่อนไม่ต้องใช้ครีมกันแดด men men, ờ, chính đuôi. lên ta, lên ta, lên ờ, chết ờ ờ đó. ถ้าฉันเดินใต้เงาแม่ฉันก็โอเคเฮ้ออ้อ้ไม่นะว้าวสายรอสุดฉันเดินตามเงาของเขาได้ โอ้เอาละขอฉันวอร์พับก,ก่อนซ้ายขวายืดซ้ำโอ้เฮ้ยอ๋อไอศครีมไอศครีมอ๋อรสไอศครีมฉันจะไปซ่อนตรงนั้น มีเครื่องปรับอากาศมีขึ้นเยอะเลยขอบคุณครับอออย่าขยับสิดูเหมือนเขาจะถูกแดดเผานะไปดูกันเถอะโอเคครับ อยู่ตรงนั้นไว่ายน้ำได้เร็วกว่าเฮ้ยผิวฉันเจ็บมากฉันว่ายน้ำไม่เป็นเออเออเยด้วยไม่นะผสมน้ำแล้วเฮ้ย โดบี้มาแล้วเยจะเฮ้ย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 หหัวหน้ารับไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ เขาโดนแดดเผาพาเขาไปโรงพยาบาลเร็ว <S 2> <S 2> <S ช่วงกุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาร์รดเด็กๆ <F est> ถ้าเธออยู่กลางแดดนานเกินไปผิวอาจจะไม่ได้ผิวจะแดงและเป็นตุ่มน้ำดังนั้นเวลาเล่นข้างนอกอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อที่จะปกป้องตัวเอง นี่คือวิธีป้องกันแสงแดด hey. ตอนโรงแรมหุ่นยน hey. ต์ฮ้ตำรวจจับตาดูอย่างใกล้ชิดต้องระวังมากขึ้นฮะ hey. huh? ประกาศจับตัวฉันโอ oh. oh. ้อ้ตำรวจนี่แยกกันตามหาแอนเทลรับจาว้าว wow. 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 โรงแรมหุ่นยนต์ หลบดีกว่าขอต้อนรับสู่โรงแรมหุ่นยนต์ว้าวเจ๋งมากว้ากเตรียมบัตรประจำตัวให้พร้อมเราจะได้เช็คอินโอเควัม่อ้นะฉันไม่มีบัตรประจำตัวเออได้แล้วเออ ตัวที่สมบูรณ์แบบฉันอยากเช็คอินได้ครับแสดงบัตรประจำตัวด้วยตัวตนไม่ตรงเป็นเพราะทรงผมของฉันเหรอตัวตนไม่ตรงหรือจะเป็นที่บอ้ตัวตนไม่ตรง ตาฉันเหรอตัวตนไม่ตรงจมูกตัวตนไม่ตรงโอ้กล่องเนาะตัวตนไม่ตรงอ้าพลาดตรงไหนเนี่ยโอโอโอ้นรับถู่โรงแรมหุ่นยนต์อไม่นะว่าเขามาที่นี่ทำไมนั่นไงฉันจะเปล่าเป็นหุ่นยนต์ ขไม่่รู้นคืนนี้พักที่โรงแรมกันก่อนเถอะแล้วพรุ่งนี้ค่อยหากันต่อข <c oughs> อ,อ,อ,อต้อนรับโปรดเช็คอินยืนยันตัวตนยืนยันตัวตน <c oughs> ตามผมแล้วยืนยันตัวตนนี่เป็นหุ่นยนต์พ่อบ้านโปรดเลือกหนึ่งคนเพื่อให้บริการคุณว้าวผมเลือกนะ <c oughs> เออไม่เน่ะไม่เน่ะแล้วคนไหนดีนนะอ้าสุดยอดคุณยนตัวนี้เต้นได้ผมเลือกตัวนี้แหละอืมอะไรเนี่ย ฝากสัมภาระไว้กับผมวว้าาาน่มกผมจะพาคุณไปที่ห้องไปกันเถอะว้าวคุณยน,นช่วยขนสัมภาระได้ด้วยขอบคุณขอบคุณมากตามฉันมาดีจังเลยถึงแล้ว วว้าคุณโยนต์พ่อบ้านปลดเปิดใช้งานระบบห้องรับ่ะสบาย,จ,ายาจังเลยวว้านุ่มจังเลยอแอนเทลถูกตามล่าทั่วเมือง ระวังแอนเทลแอนเทลแอนเทลสุดยอดบาร์เกอร์รสชาติเกินห้ามใจว้าวผมหิวแล้วอ่ะไปกินกันเถอะโอเคฉันทางอี้เฮ้ยเชิญเลยครับเจ๋งมากว้าวหุ่นยนต์พ่อบ้านทำอาหารได้ด้วยอ่ะ ผมขอสับปะรดหน่อยโอเคเจ็บจัเกิดอะไรขึ้นเนาะเกืบเสร็จแล้วเออเิลยค่ะทำไมมีแค่เปลือกล่ะห าอกินเขา้วยขอกินเป็นย่างด้วยโอเคฮะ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 ฮ้ฮะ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 ทะ ก็หุณนยนตัวนี้ทำตัวแปลกๆนะไม่นะฉันต้องหาวิธีแอบออกไปเหอรู้แล้วผิดพลาดผิดพลาดงดให้บริการต้องซ้ำแซมเดี๋ยวเฮ้ยซ้ำแซมฉันเก่งนะเฮ้ยแอนเทลนี่รู้แล้วเหรอ 来来 <laughs> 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 ตรวจพบอาจากรอมีหมายจับแอนเทลตามจับอาญากรอออเออตามจับอาญากร ุยเรื่องความปลอดภัยกับแนอำเภอลาบดอนเด็กๆเมื่อเธอเช็คอินที่โรงแรมเธอจะต้องมีบัตรประจำตัวเพื่อแสดงว่าเธอเป็นใครและเมื่อเช็คเอาท์อย่าลืมตรวจสอบสัมภาระของเธอเธอจะได้ไม่ลืมอะไรทิ้งไว้ตอนซุปเปอร์เคปแมน ทุกท่าน<ะ>มีหัวขโมยอยู่แถวนี้ข้าุดอุโม,มงและขโมยของหักพวกเบาะแสของผู้ต้องสงสัยโปรดติดตอ่อเราน่ากลัวจังเลยไม่ต้องห่วงพี่จะไล่คนเลวออกไปด้วยผ้าลุ่มจอบนีฮ่ฮไม่มีใครอยู่โอกาสมาแล้ว <c oughs>

หัวขโมยกลัวพี่หยุดหยุดตรงนั้นเดี๋ยวหยุดนนาะผมไงผมแนมเพอลาบระดอในอำเภอลาบาดยโจนจำคนหยุดยืนนี่อะไรนะเราจะรีบไปเ อะไรนะเขาตกอยู่ออันตรายรีบตามเขาไปเร็วเดี๋ยวเข้าเอาอยุดตรงนั้นเฮยด้วย อ๊ะเอ้าอึปล่อยฉันไปฉั้นนะอื้อจะให้สมบัติทั้งหมดเลยนี่อยาไปเลยฮ่าฮ่าฮ่าซุปเปอร์แคทแมนรับจนขุดโอมงได้ฮะเฮ้ยเฮ้ยก็แค่เด็กอ่ะฮะชันสุปเปอร์แคทแมน นายอับเหรอเรอจ์ได้นะเขาปลอดภัยแล้วหยุดนะหยุดอยู่ตรงนั้นหยุดนะเฮ้ยุดอยู่ตรงนั้นเลยทางตันนี่หนีไม่ได้แล้วไม่นะ อุะฮะจะฮะฮดดจับฉันไม่ได้หรอกแล้วอ้อ้อมันร้อนมากนีาโอ๊ะๆกเอาๆเอาเอาเอหยุดนะดดดด ขุดขุดขุดนะไม่นะครานี้เป็นแล้วดูฉันตั้งฮะฮะฮะฮเฮ้ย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 เนีย ให้ตายสิเจ้าเล่จริงๆอ๋อฉันคิดออกแล้วเนือเนื้อเนือเป็นดบี้คิดว่าจะจับฉันได้เหรอไม่มีทางฮะกลิ่นอะไรเนี่ยอะฮะ นี่ยนี่นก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 ่โ้ยเม่นจังไอ้นี่แหละไม่มีใครหลีฉันฝนหรอกช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับในอำเภอลาบาดอนเด็กๆ หากเธอเจอคนไม่ดีอย่าตกใจและอย่าอวดเก่งหรือทำตัวเป็นฮีโร่หรืออย่าพยายามที่จะสู้กับเขาจงตั้งสติและอยู่ให้ห่างเอาไว้และขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองหรือจากตำรวจต <c oughs> รดจจำให้ขึ้นใจละ่ะฮึอง